For you.
โอ๊ยไปเล่นกับแม่ไป
กูเกลียดเป้ามึงแค่ไอ้สัตว์
เนี่ยเป้านี่ headshot แล้วเว้ย
เป้าเหี้ยอะไรเหลี่ยมอะไรเหลี่ยมใหญ่ๆเจ็ดเข้า
เจ็ดมานี่แล้วเจ็ดมานี่แล้ว
เข้ามิดเจ็ดเข้ามิดเจ็ดเข้ามิด
วินโดว์ยังมีอ่ะวินโดว์ยังมี
เก้าหกเก้าหก
ปวดขี้ปวดขี้ปวดขี้
อะไรวะเนี่ย
อยู่หน้ากระลาดเจ็ดวิ่งไปแถวนั้น
เสก
อยู่นี่
หน้ากระดาษ
ใครเห็นเสก
บ้านมันอ่ะบ้านมันเป็น
เตะกับโอเมน
โอ้ย
เจ็ดมันดูกระลาด
ระวัง
อยู่ในกระลาดเลย
โอ้ยอีกตัว
ปวดขี้ปวด ขี้
Spike down. Attacker spawn.
โอเมนเหมือนวิ่งเข้ากระลาด
เจ็ดเจ็ดวิ่งไป
ไปทีไป
One enemy remaining.
โอ้
โอ้
รอได้
เตะ
thirty seconds left.
ล่าสุดอยู่ไหนอะ
ฮะ
ได้ยินเสียงกระโดดในในกระลาดอ่ะ
มันโดนพี่ยิงไปห้าสิบห้า
นั่นไงเอ้ยเอ้ย
อย่านะอย่าให้อย่าให้เหลือถึงกูกูก่อนกูก่อน
กูสอง
กูก่อน
ให้กูตายก่อน
กูก่อนกูก่อนไม่เป็นไรไม่ได้ยิน
เฮ้ย
กลัวเสียจังหวะ
ชุบ คนหนึ่ง
Down A.
เก็บปืนแล้ว
เหี้ยอยู่แล้วมั้ง
Your duty is not over.
ดูน้องเออสวย
โอ้
เพื่อนพี่เก่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเปลี่ยนกัน
เข้าโหดมาก
มันดักอยู่นี่ มันไม่ไปไหน
เออ
ใจจะวาย
อยู่ตัวเองได้
ใจจะวาย
สมัยตก
One enemy remaining.
อยู่หน้าเอ
Spike down.
ตรง window
Spawn.
อยู่ตรงพี่นี่แหละเปล่า
อยู่ที่
อ๋อไอเจ็ดไม่รู้
อยู่ที่
ที่ไหน
เจ็ดอยู่
โอ้
เจ็ดอยู่สี่ออกปะ
ไป
ออฟอย่างงั้นเนี่ย
เออ
โอ้ยเฮีย
ออฟอย่างนั้นแหละ
ออฟอย่างนั้นเหรอ
มึงรอร้อน
ไม่ทันสิ้นเสียง
มันเดินเงียบอ่ะ
ขอเกาหลังแบบ
อืม
ออฟอย่างนั้น
ออฟอย่างนั้นแหละ
จะเอาเปล่า
เออ
โอ้ยเฮีย
เปล่า
แม่งเอ้ยมันรอยิงอ่ะไม่กล้าเอานี่หว่า
พูดแบบนี้ทีไรตาย
Last player standing.
เนี่ย
มันรออ่ะ
ปืนเราจอกก่อน
ไม่จริงอย่ารอดิวะ
ก็เขาแพ้แล้วอ่ะเขาตะบูไหมอ่ะไม่ใช่เรานี่
ตายหาไปด้วยกัน
ดูเลือดไม่ทัน
ไม่ดู
ไม่ไม่ไม่มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
Opponent killed.
ตั้งใจนะ
สวยข้าว
Spike down.
ลงนอกอุ้ยไอ้เหี้ยเฮลอีกแล้ว
สวยข้าว
หมดกระสุน
เจ็บ
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่
ยิงไม่
กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงปืนแบบปึ้งปึ้งปึ้งแล้วแบบเมื่อไหร่
คือ
ยิงกันไม่ตายอ่ะ
กูยืนดู minimap นะเมื่อไหร่วะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันโดนลงมา
Enemy remaining.
เฮ้ยมันไม่ดูคนอื่นเลย
เสียงมันช็อต
อะไรอ่ะอยู่ดีก็โดนลงมาพี่ข้าวอยู่ตรงนี้พี่มีตรงนั้นพี่ชายตรงนู้นโอ้โหเฮ้ยระวัง
ขวา
โอ้ยไฟ
ฟินิกซ์พี่หวีต้องนอนเร็วด้วยกันกับเรา
เออ
กี่โมงอะนอนเร็วอะ
เออไอ้นี่ถ้าวีนอนนอน
ตั้งปณิธานว่าจะนอนพร้อมวี
เออ
วีนอน
ให้วีเอาไปของมันเลย
พี่ช็อกดาวสุดเท่ไป
สองที่สามไม่ใช่หรอ
เสร็จโดนหัวเสร็จโดนหัว
Enemy kill.
เดี๋ยวเราจะฮิว
เออฟีนิกซ์มึงตายสักทีตายด้วยน้ำมือกูนี่แหละตายด้วยเงื้อมือของฉัน
เฮ้ยวิ่งเข้าแล้ว
ใช่ใช่ใช่เหมือนมีวิ่งออกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจวิ่งเข้าหมดเลย
ไปข้าวเลยโกข้าวเลยโกข้าวเลยโกว้าว
เย้
One enemy remaining.
ลุกเป็นบุกยากไอ้เหี้ย
มันยิงกันโหลกกู
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
เลยโก
โอ้ระเบิดแม่งเอ้ยปีนนะ
ไปยืนดักอยู่บ้าน
เอาวะ
เอาว่ะ
เหมือนรู้ว่ากูจะมาเฮียเอ้ย
อ้าวสองตัวว่ะ
headshot headshot
จะจะวายแล้ว
อยู่หน้าบี
โอ้ย
เลยต้องเลยต้อง
โอ้โหกู
เพื่อน
ไอ้เฮียเจ็ดสิบไวเปอร์
เฮ้ยวะ
ไวเปอร์เจ็ด
ใจเป้าเล็กกว่าเฮ้ยมึงอร่อยก็ดีอยู่แล้วพี่บี
มันเห็นแล้ว
เข้าเข้าไปเร็วหลังมาหลังมา
หลังมา
หลังข้าวตรงนั้นแหละ
เอาได้เอาได้
สวย
หลบเลยอยู่ข้างในไซส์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 กูอยู่
เอาวะ
มันจะฟักอะไรเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนเข้าสวยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยดิมันสลิมเหรอวะ
สิบเจ็ดโอเมนไอ้เหี้ยไอ้ตู้เขา
One enemy remaining.
ข้าวข้าวข้าว
จ้า
ข้าว
จ้า
พีกนี่พีกนี่พีกนี่
ไปไปไป
นี่นี่นี่มึงเดี๋ยวมึงออกกูออกตาม ออกพร้อมกัน มันจะได้ยิงคนละตัว
ร่วงเลยเหรอ
มึงเป็น duelist มึงไม่ใช่หรอ
มาแล้ว
ยิงไอ้ยิง
ข้าวยิงมันข้าว
ยิงเหี้ยอะไรยังไม่โผล่เลย
ยิงมันเหี้ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ยโผล่แล้วข้าว
ตอนกูโผล่
ข้าวไอ้ข้าวล้ม
เป็นที่อะไรกันเนี่ย
มึงเดินที่จะวิ่งเข้า site วิ่งออก site ไอ้สัตว์โคตรโคตรโหดไอ้เหี้ย มึงก็เก่งเกิน ไอ้ข้าวยิงมันสกัด
ยังยังยังไม่โผล่ ใส่วะเนี่ย
มึงเล่น VALORANT แล้วมึงดูหนังผีกันไอ้เหี้ย
ไม่ครับ
โอ้เม็ดสุดท้ายเลยอ่ะ
เกี่ยวตัวเข้า
มัน ulti เคลียร์ ulti
ระวังหลังนะเฮ้ยอันนี้วะ
หลังดูนี่อยู่
มีมีมีตรงนี้มีตรงนี้
One enemy remaining.
โอเคสว่าตัวสุดท้าย
กาลาดกาลาด
เออนี่แหละกัน
You
เต็ม
สวยครับ
โมกด้วย
Smoke A
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว พี่อะตกกระจาย
โอ้ย ยิงเลยยิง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 เลย
แล้วก็ยิงตรง
กูติ๊งให้กูติ๊งให้ยิงเลยยิงเลยไปไป
ไอ้ไอ้ ลักกี้
ไม่รู้มันน่าจะดักรอ
ขึ้นไปได้จ้าเอกดิ
เหี้ย
รอใคร ข้างบนสุดท้าย
เอ้ย
เออยังไงวะ อยู่ในดงอสรพิษว่ะ
เออสุดเท่
จะเจ็บอยู่อ่ะมันเจ็บอยู่อ่ะ
Enemy remaining.
สวย
เต็มหน้าไปเลยสัตว์
Spike down. Attacker spawn.
Cypher ไม่เคยไม่เคยเห็น
ไม่เห็นเหมือนกัน
Ten seconds left. Healing you.
เอ้ย
เอ้าเอเค
อยู่บ้าน
เอฟเคเหรอ
เอออยู่บ้านไม่มีใครสนใจมันเลย
นิ่งใช่
แม่งด้านหลัง เฮ้ยข้าวว่ะสองร้อยไอคิว
เฮ้ยไอ้สัตว์
สวยข้างบนหัวมึงอ่ะ
เออ
โอ้โหเวอร์หายแชมเบอร์
Player standing.
อ้าวข้าวสู้
อะไรเหรอ
ๆเออ เพื่อนติ๊กอยู่ขวาข้าวระวัง เนี่ยขวาเนี่ยเออนั่นแหละเออคู่คู่
เออ
บีเงียบนะ
บีเนี่ยตรงกลาง
กลางก็พี่ช้างไม่รู้ป่ะ
เออ ก็กูไม่ได้
ก็ info ป่ะ
เออ
มึงก็ต้อง info คนอื่นดิเออมึงไม่ info อ่ะ
info แล้วเนี่ย
info อะไรเขาไม่พูด info ป่ะ
ตัวปลอมโอ้ยตัวจริงไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ข้าโดนหลอก
โดนหลอก
คือตัวเอตัว
Spike down B.
บีบบอม
เออ
เออเลยหน้ารู้อยู่ไหน
มันค่ะ
เข้ามาแล้ว
ไม่ทะลุเหรอ
อุ้ยเลน่ามันจะเอา
เฮ้ยสวยเข้า
จ้วงกู
ช่วง
เอามีดมาแทงกูทีนึงแล้วแต่ว่ากูไม่ตาย
นี่อย่าเอามีจุ
โอ้ยเหี้ยสองตัว
ไปแล้วเข้า
โดบอกจะมีฝนมา
มาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้วมา
วิ่งอยู่จ้า
โอ้โหมีคนไปเต็มเลย
สวยเก้าเอ้ย
อยากออกรองเท้า
หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน
หิวก่อน
หิวก่อน
แปดเธอแต่มันน่าจะ
หิวก่อนหิวก่อน
หิวแล้วมันวอ
เอาเว้ยเชอริฟ
เดี๋ยวพี่ยังไม่โดน
เอาหมาไปกัดมัน
เอานั้นมันไม่กัด
หลังกล่อง
Remaining.
เออเออ
เย็ดเคบรรจงยิง
โอ้ยสะบัดว่ะ
Spike planted.
สะบัดเมาส์อ่ะไปเลยยิงไปตามปืนเลยยิงไปตามลายปืนเลย
โอ้ย
โอ้ย
ยิงไม่ทันแม่งโดนไอเนี่ยเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เจ็ดสิบ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ข้าว
โดนยิงโดนยิง
ไอ้ข้าวมึงโคตรเก่งเลยเฮ้ยอีกตัวนึงอยู่หน้ามึงเลย
สวย
ตัวหน้า
ไอ้ข้าวไอ้เหี้ย
ตัวผม
เก็บออฟเก็บออฟเอาไปเก็บออฟ
ตกใจเอ
ก้อนก้อนไอ้ออฟ
ไอ้เหี้ยดึงหน้าสัตว์
เอ้ยเอ้ยเราแกล้งเสแสร้งแกล้งทำ
โยดินโอดินเข้า
กูมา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 
ซ้ำเกินซ้ำ
หมดคอนเทนต์ยัง
ไอ้ยังไม่หมดมึงเราต้องทำคอนเทนต์ไปเรื่อย
คอนเทนต์จะไหนถืออะไร
โอ้ยเงินไม่มีเดีย
ไปคนเดียวแล้วกูไม่
โอดินกูยังไม่มีเงิน
ๆคอนเทนต์สไนไม่ไหวอ่ะ
ปวดท้องกล่อม
เราก็ยืนจ่อตรงนี้ได้ไหมรออย่างเงี้ยไหมรอตรงนี้
ตรงไหนนี่หรอได้
บ้า
คือใครผ่าน
คุณฟังเขา
แบบ
ยืนนะ
เออเออแบ่งแบ่งกันเล็งแบ่งกันเล็ง
เนี่ยมาอีกแล้ว
กูเล็งประตูอ่ะ
เอาบินมาอีกแล้วมึง
ประธาน
เอ้ยมีคนลอยมาอีกคนนึงโดนโดนอยู่
โผล่เข้าไปนี่ให้เขาโผล่อะ
เฮ้ยหลังมาเฮ้ยโอ้โหเข้าหัวเฉยหลังมาทุกคนระวังสองตัวอยู่นี่มาเลยอยู่นี่อยู่นี่ไอ้นี่อยู่นี่เออ
ยิงยิงทำไมไม่ยิงในแรงวะน้องวี
เฮ้ยเด่นเด่นแรงว่าแบบก็ยิงแบบนี้เท่ๆเป็นโลโลโลไอ้แค่นี้อ่อน
อุ้ย
อ่อนปุ๊บ
ไอ้เชี่ยนี่อ่อน อ่อนก็อ่ะ
Good attempt. You fought well. Last player standing.
โอ้ย โอ้โห
ดาวจอด
ตามจำเลย
โอ้โห อย่าทำกูอย่าทำกู
Good attempt. One enemy remaining.
เอาเรื่อง
เฮ้ยลงมาแล้ว ยิงทะลุกล่องได้
อีห่ากระสุนหมดกูยิงโดนเข่ามันด้วย อะไรวะ
โอ้โห
หกสามสิบ
ไวเลยกูคนเดียว
One enemy remaining.
อีกตัวก็เจ็บว่าอีกตัวก็เจ็บหน้าเจ็บเหมือน
Spike
กัน
down A.
โอ้ยอย่าตายดิ
คนที่มาคนที่มา เร็วเกิน
ร้อยสามสองห้าสอง
กูเอกใจได้เลยว่าจะเมื่อกี้แม่งเอ้ย
ลงเลย
รถหัวกูอ่ะ นี่แค่เรากูได้ปืนอะไรวะเนี่ย
One enemy remaining.
เออไอสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวว่าสะใจ
ทุกตัวไม่มีใครตาย
โอ้ยวีข้างบ
เฮ้ยขบวนขบวนบนบนบน
ถอยหลอดอยู่บนกำแพง
เฮ้ยมัน ยังไม่ลงอีกเหรอกูยิงค่ะแล้ว ไอ้ที่นี่มันอดทน อดกลั้น
ยังอยู่ข้างบนยังอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยยิงไม่โดน กระสุนหมด
อะไรวะน่ะ
ดิ
โอ้โห มันวิ่งไปไกลๆแล้วค่อยมาเฮีย ก็ฆ่าเรามันโจ๊กใส่อ๋อมันอยู่ข้างบนนี่หว่า
โหสามสี่ตัว
ข้างบนหัวมึงนะ
เออเออ
เฮเว่นหมดเลยมั้งเนี่ยโถมอะ
แล้ว
You will not
แปดสิบเล็ก
kill my ally.
ใครวะน่ะ
ใจนอน เฮเว่นหมดเลย
Spike down B. One enemy remaining.
เฮเว่น
Heaven heaven
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยข้าวเรื่องว่า
เหี้ย
แม่
โอ้โคตรโลก
โอ้ย
เฮ้ย
เหี้ยกระโดดเหลือเกินนะมึงอะ
ว่าจะวอก่อน
Kill my ally. No more sober.
โอ้โหโอดิน
ลิงหมดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เกือบลง
ร้อย
แฉบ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 
โดนใจอัดตูดไปเลย
Sleep tight. Gotta go.
โอ้โหเฮีย
หมดจะไม่หมด
One enemy remaining.
Finish.
บ้านอยู่บ้าน
โอเคโอเคโอเคใจเย็นข้าวใจเย็น
เปิดมามาจ้าเอตาเอ
ไม่อยู่
ใจตัวเอง
เฮีย
ไปทำไรไปทำอะไร
โอ้โหเยอะจัด อีข้าวเฮีย ไอ้ข้าวเฮียมากเมื่อกี้
Enemy remaining.
ไปทำอะไร
One enemy remaining. Spike down B.
หัวไงทำไปเล่นมาหลังหมดเนี่ยถึงแม้ตายหลายศพก็ตาม
อยู่ลองนี่ลอง
เอ้าไม่ไม่คุมนู้น
Spike down A.
อุ๊อืมไอ้เหี้ยเออสองตัว
เฮ้ย
เฟกอยู่ลอง
ห้องเลน่าและช็อตแบบเมื่อกี้
โดดละมั้ง
เฮ้ย ปืนพกมีเพื่อนที่ข้าวมีใต้ใต้ใต้ตีนตัวนึงอะใต้ใต้ใต้ในนั้นอะอะไรนะใต้เว้น
ตรงนี้มา
Last player standing.
โอ้โดนใต้เว้นมันจะสไน
ไปอยู่นี่
Spike down A. Thirty seconds left.
ขวาตัวนึงซ้ายตัวนึง
One enemy remaining.
เอาเรื่อง
ไปเลยไปได้
Ten seconds left.
เอาเรื่อง
เกือบแย่เหมือนกัน